สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์วิชาสังคมศึกษานะครับ โดยคุณครูอภิญญาเสนาธรรมนะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องของประวัติและความสำคัญของพุทธศาสนานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ หนึ่ง ความสำคัญของศาสนา ความสำคัญของศาสนานะครับ ข้อหนึ่ง ก็คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ คำสอนของพุทธศาสนาเน้นสั่งสอนให้เราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มีความเมตตากรุณาต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน ทำให้คนไทยมีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน และมีความรักสมัครสมานสามัคคีต่อกัน คนไทยจึงอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ ในภาพก็จะเป็นการฟัง พระปฐมเทศนานะครับของพระสงฆ์ในวันสำคัญต่างๆของศาสนานะครับ ความสำคัญของศาสนาข้อที่สองก็คือเป็นศูนย์รวมการทำความดีและเป็นหลักในการพัฒนาจิตใจ คำสอนของพุทธศาสนานอกจากจะสอนให้เราต้องมีความเมตตากรุณา เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนและให้อภัยต่อกันแล้ว ยังสอนให้รู้จักปฏิบัติตนเพื่อพัฒนาจิตใจให้เกิดความสงบเช่นการสวดมนต์การฝึกสมาธิ ภาพแรกนะครับจะเป็นภาพของมนุษย์ที่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ภาพที่สองเป็นภาพแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ภาพที่สามเป็นภาพที่แสดงถึงการสวดมนต์นะครับ การฝึกสมาธิต่างๆนะครับ ความสำคัญของศาสนาข้อที่สามนะครับ เป็นที่ประกอบศาสนพิธีและเป็นแหล่งทำกิจกรรมทางสังคม วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา เช่น การทำบุญ การทอดผ้าป่ากฐินนะครับ ทำให้ประชาชนได้พบปะสังสรรค์กัน และนอกจากนี้วัดยังเป็นสถานที่จัดประชุมนัดหมาย เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันของคนในชุมชนนะครับ ดังภาพแรกก็จะเป็นภาพการถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับ ภาพที่สองเป็นการถวายสังฆทาน ภาพที่สามเป็นการเวียนเทียนนะครับ ในวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับต่างๆนะครับ ประเทศไทยนะครับ นอกจากพุทธศาสนาที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธแล้ว ยังมีศาสนาอื่นๆ เช่น คริสตศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ศาสนาซิกข์นะครับ เป็นต้น ต่างก็มีหลักธรรมคำสอนของศาสนาของตนเองนะครับ ซึ่งสอนคนให้เป็นคนดี และมีศาสนสถานที่เป็นเสมือนตัวแทนของศาสนา เพื่อให้ศาสนิกชนได้เคารพศรัทธา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนในแต่ละศาสนาอีกด้วยนะครับ ภาพแรกนะครับ เป็นชาวมุสลิมนะครับ ที่มีความศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์นะครับ และก็ภาพที่สองนะครับ เป็นของ ศาสนิกชนนะครับ ของคริสตศาสนานะครับ ที่แสดงความเคารพต่อพระเจ้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็นะครับได้ จัดการเรียนการสอนนะครับ ในวิชาสังคมศึกษาสำหรับสำหรับชั้นป .สี่ ไปแล้วนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับ